สวัสดีครับทุกคน Hello everyone Welcome back to my channel ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเราอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องราวใหญ่ระดับประวัติศาสตร์ที่จะมาพูดถึงกัน เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงข่าวเล็กๆเกี่ยวกับการทหารแต่เป็นสัญญาณสะท้อนความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในภูมิภาคอาเซียน และอาจส่งผลไปไกลถึงความสมดุลทางอำนาจของโลกเลยทีเดียว ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่จีนตัดสินใจมอบเครื่องบินขับไล่ J-10C ฟรีจำนวน 10 ลำให้แก่กองทัพอากาศไทยการให้แบบไม่คิดค่าใช้จ่ายไม่ใช่การเช่าไม่ใช่การขายผ่อนและไม่ใช่การแลกเปลี่ยนทรัพยากร แต่เป็นการให้ที่แท้จริงการมอบของขวัญเชิงยุทธศาสตร์ที่มีมูลค่ามหาศาลทั้งในเชิงเงินตราและในเชิงอำนาจ ก่อนอื่นเราลองนึกภาพกันดูเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง J-10C 1 ลำมีมูลค่าประมาณ 40-50 ล้านดอลลาร์หรือราวๆ 1,500-1,800 ล้านบาทเมื่อเฉิงด้วย 10 ลำนั่นหมายถึงประเทศไทยได้รับทรัพย์สินทางการทหารที่มีมูลค่ากว่า 15,000 ล้านบาทโดยไม่ต้องจ่ายสักบาทเดียวเป็นของขวัญจากรัฐบาลจีนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ แล้วทำไมจีนถึงเลือกไทย ทำไมต้องเป็นตอนนี้ แอลมันหมายถึงอะไรต่อทั้งการทหาร เศรษฐกิจและการทูต วันนี้ผมมาจากเล่าให้ฟังแบบละเอียดเหมือนนั่งอยู่ในห้องข่าว ไปจนถึงการวิเคราะห์ผลลัพธ์ระยะยาว ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับเครื่องบิน J-10C กันก่อนหลายคนอาจเคยได้ยินชื่อเล่นของมันว่า มังกรคล่องแคล่ว หรือ Vigorous Dragon มันเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 4.5 ที่ทันสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของกองทัพอากาศปลดปล่อยประชาชนจีน จุดเด่นสำคัญของมันคือการติดตั้งเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกล มีความแม่นยำสูงและสามารถติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน นอกจากนี้ยังรองรับอาวุธนำวิถีที่ทันสมัย ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศและระเบิดนำวิถีอัจฉริยะ ทำให้มันเหมาะกับทั้งการรบในอากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน สำหรับประเทศไทยการได้รับเครื่องบินประเภทนี้ถือว่าเป็นการอัปเกรดศักยภาพทางทหารอย่างมาก เพราะที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยใช้เครื่องบิน F-16 จากสหรัฐอเมริกาและกริเพนจากสวีเดนแม้จะมีประสิทธิภาพแต่จำนวนไม่มากและบางลำเริ่มเก่าแล้ว การที่ได้รับ J-10C ฟรี 10 ลำจึงเหมือนเป็นการเติมกำลังใหม่ทันทีโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล ด้านการทหารนี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ ไม่เพียงแต่เพิ่มจำนวนฝูงบินแต่ยังเป็นการเพิ่มความหลากหลายทางเทคโนโลยี ที่ช่วยให้ไทยมีทางเลือกมากขึ้นในยุทธศาสตร์ระยะยาว จากเดิมที่เคยพึ่งพาสหรัฐอเมริกาเกือบทั้งหมดตอนนี้ไทยสามารถสร้างสมดุลระหว่างเทคโนโลยีตะวันตกกับเทคโนโลยีจีนได้ แต่ความสำคัญไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องการทหาร มันยังเชื่อมโยงไปถึงเศรษฐกิจและการทูตด้วย เพราะการได้รับเครื่องบินฟรีไม่ได้หมายความว่าความสัมพันธ์จบลงแค่ตอนส่งมอบ แต่ตามมาด้วยการซ่อมบำรุงการฝึกนักบินการฝึกช่างเทคนิคและการจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่ซึ่งทั้งหมดนี้คือการผูกพันระยะยาวระหว่างกองทัพไทยกับกองทัพจีน เมื่อไทยต้องพึ่งพาอะไหล่และเทคโนโลยีจากจีน ก็หมายถึงจะมีการแลกเปลี่ยนบุคลากร การลงทุนในอุตสาหกรรมการบินและความร่วมมือทางเทคนิคอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้สามารถสร้างงานภายในประเทศ กระตุ้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีและอาจพัฒนาไปสู่ความร่วมมือเชิงอุตสาหกรรมที่ใหญ่ขึ้น ทางด้านการทูตการที่จีนตัดสินใจยกเครื่องบินมูลค่ามหาศาลให้ไทยฟรีๆถือเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อโลกว่า จีนเห็นไทยเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ที่ใกล้ชิด นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของอาวุธแต่เป็นเรื่องของความไว้วางใจและการผูกพันเชิงการเมืองระหว่างประเทศ มันบอกกับประชาคมโลกว่าความสัมพันธ์ไทยจีนได้ก้าวเข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกันสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรย่อมจับตามองอย่างใกล้ชิด เพราะประเทศไทยเคยเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกา มายาวนานการที่ไทยหันไปรับอาวุธจากจีนในรูปแบบของขวัญ ย่อมทำให้วอชิงตันตั้งคำถามถึงทิศทางนโยบายต่างประเทศของไทยในอนาคต สำหรับอาเซียนภาพนี้ยิ่งน่าสนใจเพราะไทยถือเป็นศูนย์กลางของภูมิภาค เมื่อไทยได้รับของขวัญจากจีนในระดับที่โลกต้องหันมามอง ประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนาม ฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซียอาจต้องกลับไปประเมินใหม่ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับจีนควรเดินไปในทิศทางใด เพื่อนบ้านบางประเทศอาจกังวลว่านี่คือการขยายอิทธิพลของจีนในภูมิภาค ในขณะที่บางประเทศอาจมองว่านี่เป็นโอกาสที่จะเข้าใกล้จีนมากขึ้นเพื่อหวังผลประโยชน์คล้ายกับไทย หากเรามองในเชิงยุทธศาสตร์กว้างขึ้น นี่คือชัยชนะเชิงสัญลักษณ์ของจีนในการแข่งขันอำนาจกับสหรัฐอเมริกา ในอินโดแปซิฟิกขณะที่สหรัฐอเมริกาสร้างพันธมิตร AUKUS และเสริมกำลังในญี่ปุ่นฟิลิปปินส์และเกาหลีใต้จีนเลือกใช้วิธี มอบของขวัญ เพื่อผูกมิตรกับประเทศสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และประเทศนั้นก็คือไทย ทั้งหมดนี้คือภาพกว้างของเรื่องราวที่จะยังคงส่งแรงสั่นสะเทือนต่อไปในอนาคต และนี่เป็นเพียงครึ่งแรกขององค์การวิเคราะห์เท่านั้น เมื่อเราพูดถึงผลกระทบระยะยาวขององค์การที่จีนมอบเครื่องบินขับไล่ J-10C ให้ไทยฟรี 10 ลำสิ่งหนึ่งที่ต้องเข้าใจคือการให้เครื่องบินไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของฮาร์ดแวร์ แต่คือการเริ่มต้นของความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างที่จะดำเนินต่อไปอีกหลายสิบปี เพราะเครื่องบินแต่ละลำไม่ได้บินไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องการการดูแลมันต้องการการบำรุงรักษาเชิงลึก การอัปเกรดซอฟต์แวร์การจัดหาชิ้นส่วนและที่สำคัญที่สุดคือนักบินที่ต้องได้รับการฝึกในระบบจีนอย่างเต็มรูปแบบ เมื่อสิ่งเหล่านี้เชื่อมโยงกัน ไทยก็แทบจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะพึ่งพาจีนในระยะยาว ลองนึกภาพว่านักบินไทยจำนวนหนึ่งจะต้องถูกส่งไปฝึกที่จีน ช่างเทคนิคไทยจะต้องเข้ารับการอบรมโดยวิศวกรจีน และอาจมีศูนย์ซ่อมบำรุงตั้งอยู่ในประเทศไทยโดยตรงเพื่อรองรับ J-10C ทั้งหมดสิ่งนี้ไม่เพียงทำให้สองกองทัพใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ยังทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและวัฒนธรรมการทหาร อีกด้านหนึ่งก็มีข้อกังวลเช่นกัน การผสมผสานเครื่องบินจากทั้งสหรัฐอเมริกา สวีเดนและจีนเข้าด้วยกันอาจสร้างความยุ่งยากในการจัดการกองทัพ เพราะระบบปฏิบัติการไม่เหมือนกัน ภาษาไม่เหมือนกันและอุปกรณ์สื่อสารก็อาจไม่สามารถเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ สิ่งนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการสร้างมาตรฐานกลาง และอาจต้องลงทุนเพิ่มเติมในการเชื่อมต่อระบบ แต่ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์มันก็คุ้มค่าเพราะช่วยลดการพึ่งพาเพียงประเทศเดียว ในด้านเศรษฐกิจผลกระทบก็ชัดเจน ไทยสามารถประหยัดงบประมาณก้อนใหญ่ที่ปกติจะต้องใช้ซื้อเครื่องบิน และสามารถนำเงินไปลงทุนในโครงการอื่น เช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือการสนับสนุนเศรษฐกิจภายในประเทศ ขณะเดียวกันการที่ไทยกลายเป็นประเทศแรกๆในภูมิภาคที่ได้รับเครื่องบินรุ่นใหม่จากจีน อาจทำให้จีนสนใจใช้ไทยเป็นฐานการซ่อมบำรุงหรือฐานโลจิสติกส์สำหรับประเทศอื่นๆในอนาคตสิ่งนี้สามารถสร้างงานเพิ่มรายได้และยกระดับความเชี่ยวชาญด้านการบินของไทยไปอีกขั้น ด้านการทูตความสัมพันธ์ไทยจีนจะยิ่งแน่นแฟ้นมากขึ้น แต่ก็จะทำให้ไทยต้องรักษาสมดุลระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา อย่างรอบคอบเพราะแม้สหรัฐอเมริกาจะไม่พอใจแต่ไทยก็ยังคงมีพันธะเป็นพันธมิตรตามสนธิสัญญากับวอชิงตันอยู่ นี่คือศิลปะแห่งการทูตที่ไทยต้องใช้ทักษะสูงในการรักษาสมดุล ไม่ให้เสียมิตรประเทศใดไปขณะเดียวกันก็ยังคงได้รับผลประโยชน์สูงสุดจากทั้งสองฝ่าย ในระดับอาเซียนสิ่งนี้อาจทำให้บางประเทศรู้สึกว่าจีนกำลังใช้ การทูตอาวุธ เพื่อสร้างพันธมิตรใกล้ชิดในภูมิภาค เมื่อไทยกลายเป็นตัวอย่างอาจมีประเทศอื่นสนใจเดินตามเช่นลาวกัมพูชาหรือแม้แต่พม่าในขณะที่ประเทศที่มีความขัดแย้งกับจีน เช่นเวียดนามหรือฟิลิปปินส์ก็อาจหันไปพึ่งสหรัฐอเมริกาหรือพันธมิตรตะวันตกมากขึ้นนั่นอาจนำไปสู่ความแตกแยกภายในอาเซียนได้เช่นกัน แต่ในอีกมุมหนึ่งไทยก็สามารถใช้จังหวะนี้สร้างบทบาทนำในภูมิภาคได้ ด้วยการเป็นสะพานเชื่อม ระหว่างจีนและโลกตะวันตกไทยอาจเป็นตัวกลางที่สามารถประสานผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายได้ หากไทยเล่นไพ่ถูกนี่อาจทำให้ประเทศมีสถานะที่สูงขึ้นบนเวทีโลก เมื่อมองไปที่อนาคตคำถามสำคัญคือนี่จะเป็นแค่การมอบเครื่องบินครั้งเดียว หรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความร่วมมือระยะยาว ถ้าไทยสามารถปรับตัวเข้ากับ J-10C ได้อย่างราบรื่นก็อาจมีการส่งมอบเพิ่มเติม หรืออาจมีความร่วมมือในระดับที่ลึกกว่านี้ เช่นการถ่ายทอดเทคโนโลยี การพัฒนาโดรนร่วมกัน หรือแม้กระทั่งการพัฒนาอาวุธใหม่ๆที่ไทยมีส่วนร่วม ทั้งหมดนี้จะทำให้ไทยไม่ได้เป็นเพียงผู้รับ แต่กลายเป็นผู้มีบทบาทในการพัฒนาเทคโนโลยีการทหารของภูมิภาค และถ้ามองในระยะยาวนี่อาจเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงทางทหารมากขึ้น พร้อมทั้งได้รับอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการเมืองที่ใหญ่กว่าที่เคย ท้ายที่สุดเราต้องมองว่าการได้รับเครื่องบินขับไล่ฟรี10 ลำจากจีนไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่มันคือหมากตัวสำคัญบนกระดานเกมระหว่างมหาอำนาจโลก มันคือการประกาศว่าไทยคือประเทศที่จีนเลือกไว้วางใจ และมันคือโอกาสที่ประเทศไทยจะต้องบริหารจัดการอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในทุกด้าน ดังนั้นนี่คือเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนควรจับตามอง เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจเป็นตัวแปรที่กำหนดอนาคตความมั่นคงของทั้งภูมิภาคในทศวรรษข้างหน้า และนี่คือทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวใหญ่ๆแบบนี้อีกในอนาคตเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ